สวัสดีครับพอดีนะครับมาสวนทุเรียนแล้วมาหาบอนสี มันขึ้นบอนสีมันขึ้นประมาณ สองสามกอนะครับ เดี๋ยวว่าจะขุดไปปลูกที่บ้านเพราะช่วงนี้บ้าบอนสีนะครับ เห็นไหมเห็นบอนสีไหม นี่คือขุมทรัพย์ของเรา มันเป็นตัวธรรมดานะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบแพงอะไรมาก เดี๋ยวจะขุดเอาไปปลูกดีกว่าปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไปเอาไปไว้ที่บ้านดีกว่า
นี่ครับเราก็เตรียมตะกร้ามาเรียบร้อยแล้วนู่นเฮ้ยมันมีดอกอะ่ะ มันกำลังมีดอกอะ่ะ ถ้ามีดอกแบบนี้ เอาไปได้ไหมมันเหี่ยวไหมเนี่ยต้องขุดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวไปผสมที่บ้านที่บ้านมีดอกพอดีเลยครับ เดี๋ยวขุดลึกๆแบบให้ติดดินไปด้วยดีกว่าดอกเขาจะได้ไม่เหี่ยวเนาะตรงต้นนู้นก็มีดอกนั่นเดี๋ยวไปผสมกับตัว มันจะมีบับเบิ้ลนะที่บ้านกำลังเป็นดอกเหมือนกันเอาไปผสมกันดีกว่า นี่คืออุปกรณ์ในการขุดโอ้ยมดกัด <laughs> อุปกรณ์ในการขุด แบ๊วมากอุปกรณ์ในการขุด โอ้มันจะเข้าไหมเนี่ย น่าต้องไปเอาจอบแล้วมั้ง กำลัง ลึกอยู่ โอ้มันมีหัวเนี่ย นี่มีหัว หัวก็โตอยู่นะ โอเคโอเคน่าจะฟื้นง่ายอยู่เนาะมีหัวอันนี้เอาไปผ่าขยายได้นะครับ นี่ดูเนี่ย ได้ดอกมาด้วย
โอ้
นี่นะครับได้แล้วได้มาตะกร้าใหญ่เลยครับเดี๋ยวไปปลูกนะครับน่ารักไหมคือใบใหญ่มากครับมันมันเองเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับตัวนี้น่าจะเริ่มกัดสีแล้วครับสีมันเริ่มจะกัดเนี่ยเนี่ยเริ่มกัดสีเยอะๆแล้วใบเท่าหน้าเลยเห็นไหม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกัน เดี๋ยวไปเดินดูในสวนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหมนะครับเผื่อได้แบบสายพันธุ์แปลกๆอะไรอย่างนี้เนาะ ดูมะละกอที่สวนนะครับลูกใหญ่มากนี่ เป็นดกมากครับทุกคน <laughs> มีหลายต้นด้วย นี่ เต็มไปหมด พาไปดูอันนี้ด้วยดีกว่า ต้น เขาเรียกบอนลาหูนะครับบอนลาหูต้นใหญ่มากใบ เท่ากระด้ง นี่นี่คือบอนลาหูนะครับใบเท่ากระด้งใบนั่งได้ <laughs> เออ โคตรใหญ่เลย ถ้ามีด่างก็ดีเนาะ ทุกคนคือเดินมากำลังจะกลับบ้านแล้ว <laughs> พอดี ไม่มีผักกินแล้วไปเจอผักโขม ผักโขมนี่แต่เป็นตัวต้นเล็กนะครับตัวนี้ก็เอาไปผัดกับไข่ก็อร่อยนะต้มเจียวน้ำพริกเดี๋ยวจะจะเด็ดไปกินเลยนะครับพอดีไม่ค่อยมีนี่ด้วยไม่ค่อยมีกับข้าวช่วงนี้ไม่อยากออกไปตลาดนะครับ โอ้เจอแล้วเจออาหาร เด็ดเลย จริงๆมันต้องกินยอดอ่อนมันนะแต่นี่ก็กินได้ไม่เป็นไรหรอก เอาไปแกงเอาไปแกง เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เอาไปผัดไข่นะอร่อยนะเนี่ย เป็นทุ่งเลย ผักเสี้ยนก็มีนะครับนี่ผักเสี้ยนผี นี่อันต้นนี้ กำลังดีเลยอ่ะไม่อยากออกไป <laughs> ร้านกับข้าวมีผักกินแล้ว ชอบกินผักมากเลยครับ เพราะว่าที่นี่มันจะไม่ค่อยฉีดยาครับ จะใช้เป็นแบบเน้นเน้นแบบ ยาที่มันสกัดจากธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่ ได้เยอะเลย นี่มาเจอที่บ้านอีกหนึ่งต้น อันนี้ใบมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ มันจะมีขอบแดงๆ พันธุ์อะไรไม่รู้ เอ้า คอด ไม่ <laughs> เป็นไรรอด ได้รอดรอดรอดเขาเรียกจอมมีหัวนิดนึง มีหัวแล้วไม่เป็นไรโดนมีหัวอยู่ โอเคหนึ่งต้นอันนี้ชื่ออะไรวะ คล้ายๆนางไหมแต่ไม่ใช่
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของบ้านนะครับ ที่เอาบอนสีมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นซื้อมาแล้วก็มีคนให้มานะครับ นี่สีต้นนี้มันก็ออกสีป้ายๆนะครับ ป้ายแบบเลอะๆเปรอะๆนะครับ อันนี้ก็จะชอบมาก จะชอบสีเลอะๆสีที่มันดูแล้วมันสกปรก <laughs> นี่ข้างล่างก็จะเป็นลูกไม้นะครับ ตัวนี้สีแดงๆ <coughs> อันนี้มิ่งมงคลมั้งสีมันเริ่มสวยแล้วทุกคน ส่วนตัวนี้ชื่อไก่ราชาวดีนะครับ ต้นใหญ่นี่ อันนี้ไปขอซื้อร้านต้นไม้แถวแถวในเมืองมานะ ตอนแรกเขาไม่ขาย ก็ไปขอซื้อเข้ามา แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> ตอนแรกอ่ะก็ไปขอซื้อเข้ามาเขาเขาปล่อยให้ห้าพันห้า ก็คิดว่าสำหรับเรามันมือใหม่เนาะมันมันก็แพงเราก็ไม่กล้าเอาแต่แบบด้วยความที่แบบว่า จะมีอีกไหมที่มันเป็นสีประมาณนี้เราก็เลยแบบอ่ะตัด ตัดสินใจแบบ โอนไปทั้งบัญชีเลย <laughs> ห้าพันห้าคือตอนนั้นมีเงินติดติดในบัญชีนั้นอยู่ห้าพันห้าก็เอาไปเลย ก็ยอมอดข้าวจ้า แต่เอามาก็โอเคมันก็แยกได้หลายหัวอยู่มันก็มีหลายหน่อ มีอยู่ประมาณ สิบสองมั้งแต่ว่าแยกไปแยกไปสองสามละ ก็เหลือประมาณนี้ครับ มันมีหัวนะครับ ก็โอเค เอาไว้ทำจำนวนต่อ ตัวนี้ชื่อบับเบิลนะครับ <coughs> ตัวนี้ชื่อบับเบิลนี่ เริ่มกัดสีแล้ว กัดสีก็คือสีเขาจะเริ่มแบบ เอ่อเปลี่ยนแล้วก็ชัดออกมาแล้วว่าเขาจะเป็นสีลักษณะไหนนะครับ เห็นไหม มันก็สวยเนี่ย ตอนแรกไม่ได้ชอบเลยนะบอนสีเนี่ย อยู่ๆมาชอบเฉยเลย เหมือนเหมือนแคคตัสเลย <laughs> เลี้ยงไปต้นหนึ่งมันต้องเรียกพวกมันมา ตัวนี้ชื่อ New Wave ครับ นี่ New Wave นี่ไม่ไม่ไปนิดนึง อันนี้ก็มิ่งมงคล ตัวนี้ชื่อฮกหลง อันนี้หลายๆบ้านน่าจะพอมีอยู่นะ หลายบ้านน่าจะมีเยอะอยู่ตัวเนี้ย ชื่อฮกหลง เอาไปผสมตัวอื่นน่าจะสวยอยู่นะครับ ใบเขามีเอกลักษณ์อยู่นะ แล้วก็สีชมพู กระดูกขาวๆเขียวๆ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ สวยดีใบแปลกดี อันนี้ก็คือไก่ราชาวดีตัวต้นใหญ่เมื่อกี้ครับ แล้วก็แยกออกมา นี่มีหลอดออกมาแล้วเขาเรียกหลอดนะครับ <laughs> หน่อใหม่ยอดใหม่ที่ขึ้นมาเขาเรียกหลอด ก็หนึ่งหลอดเริ่มใกล้บานละ ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร ไม่รู้จักจำไม่ได้ <laughs> อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรอะเลมอนเนาะ นี่ใบจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็อีเหนา มั้ง น่าจะอีเหนาแหละ เออ <laughs> อันนี้จะเป็น black colon นะครับ ชื่อ black colon ก็คือตอนออกมามันจะเป็นสีเขียว แต่พอใบมันโตขึ้นมันก็จะเป็นสีดำครับ ตัวนี้เท่ดี ชอบในความเท่ของมัน ตัวนี้ ถ้ารีวิวก็จะประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้เป็นไม้ธรรมดานะครับ ที่เก็บไว้จะเป็นพวกธรรมดาธรรมดา ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ แต่ไม่รู้จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กมันต่างกันยังไง ยังไม่ได้ไปเปรียบเทียบนะครับ ก็ดูดูไปก่อนเนาะ แต่แต่ถ้าเกิดใครทราบก็บอกได้นะ อันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นนางไหม <laughs> มีหลายชื่อมาก คือเยอะมากจำไม่ได้ นี่ เฮ้ย อันนี้เริ่มเริ่มกัดสี สีมันเริ่มออกมาแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร อันนี้สตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ สีแบบหวานน่ารักดี ตัวนี้น่าจะเป็นไม้จีนมั้ง อืม แต่ลองเอามาดู เออ มันก็รอด ก็เอาลองดูเผื่อมันสวยขึ้นมา เนาะ ก็จะมีตรงนั้นนิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะแพงๆเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเก็บเป็นตัวแบบมีราคานิดนึง เริ่มพอเริ่มแบบรู้อะไรเยอะขึ้นก็จะเก็บเยอะแบบราคาดีๆ ตัวนี้จะติดด่างนะครับ ตัวนี้ชื่อนพเก้านะครับ นพเก้าด่าง ตัวนี้ก็ได้มาต้นละสองพัน อืม ตัวนี้เขาแถม แล้วก็อันนี้บับเบิ้ลอีกต้นหนึ่งมันมีดอกก็เลยเอามา ได้มาสี่ร้อยกว่าบาท ส่วนนี้เขาแถมตัวนี้ชื่อชายชล ไปไปสวนนี้แหละ แล้วเขาก็แถมต้นนี้มาให้ วันนั้นก็ซื้อไปประมาณเจ็ดพันกว่าบาท อืม ส่วนตัวนี้ชื่อธาตุบางแก้วครับ ต้นนี้อยู่ประมาณเจ็ดพัน เจ็ดพันห้า ต้นใหญ่ แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งมันโผล่มาข้างๆ นี่ก็โอเคเอาไว้แยกขาย ตอนนี้ราคาก็หลายพันอยู่นะ ตัวเนี้ยธาตุบางแก้ว มันกัดสีแล้วสวยดีครับ แปลกดีเนาะ แต่นี้มันยังไม่ฟื้นนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้ได้จากสวนพิพัฒน์พงษ์ชื่ออะไรแล้วอ่ะ เอ่อ ชื่ออะไรแล้วนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ไว้จำได้แต่จะบอก อืม อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นลูกไม้ ตัวนี้ก็นพเก้าด่างนะครับ ต้นนี้ก็ได้จากสวนพิพัฒน์พงษ์ อันนี้สวนพิพัฒน์พงษ์นี้เขามีชื่อเสียงมาหลายสิบปีแล้วเนาะ ต้นนี้ได้มา สามพันห้าร้อย นะครับ นพเก้าด่าง ติดด่าง ขาวๆ ตัวนี้ได้มาจากพี่คนหนึ่งชื่อพี่สศิธรนะครับ แกก็ทำสวนบอนอยู่เหมือนกันอยู่นนทบุรี ต้นนี้ชื่อพรหมพิมานได้มาต้นหนึ่งห้าพันห้าร้อยบาท นี่ ส่วนอันนี้ได้มาจากคุณลุงชำนาญ แต่ว่าเป็นสวนบอนเหมือนกัน แต่ว่าจำชื่อต้นไม่ได้ วันนั้นก็เอฟแบบรัวๆ แล้วก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ไปหา อันนี้ชื่อนางสวาหะ ได้มาจากสวนที่นครศรีธรรมราชวันที่ไปเอานู่นแหละ ไปเอา ต้นนพเก้าเมื่อกี้นพเก้าด่างอ่ะเขาก็ขายมาให้มาต้นละพันมั้งอืม ส่วนอันนี้ก็ได้จากสวนพี่สศิธรนี่ต้นนี้ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดต้นนี้ได้มาหมื่นเจ็ดแพงสุดแล้วในบรรดาที่เอามาหมื่นเจ็ดพันบาทมีคนถามซื้อมาได้ไงมันชอบอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ได้มาหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับต้นนี้ลายเหมือนนี่เลยอะแบบ เหมือนเหมือนนกยูงอะ ประมาณนี้ส่วนนี้ก็เป็นไม้เมล็ดไม่มีชื่อเหมือนกันครับได้จากสวนที่นครเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ชื่อขุมทองนะครับก้านเขาจะดำคล้ายๆต้นเขาจะคล้ายๆสตรอเบอรี่เนาะแต่ว่าก้านของเขาจะดำแต่ว่าสตรอเบอรี่ก้านเขาจะเป็นสีเขียวๆขาวๆเขียวๆนะแต่อันนี้มันก้านดำ ขุมทองแต่เขาจะกัดสีเป็นสีชมพูแล้วก็มีเม็ดแดงๆอย่างเงี้ย สวยดี อันนี้ชายชลนะครับส่วนอันนี้อับสรสวรรค์นี่อับสรสวรรค์ นี่ อันนี้ได้อันนี้เป็นไม้เมล็ดอันนี้จำไม่ได้ได้มาจากไหนละ นี่มันเริ่มสวยแล้วครับเลี้ยงก็คือเลี้ยงในน้ำอันนี้ก็เพิ่งกัดสี รอดูแล้วกันตอนโตมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ชื่อศิลาหุ้มทองนะครับตัวนี้โตขึ้นมาสวย นี่ศิลาหุ้มทองอันนี้ได้มาต้นหนึ่งสองพันห้าร้อยบาท อันนี้ก็ต้นหนึ่งสองพันห้าร้อยบาท ราคาดีนะอันนี้ได้มาสามพันห้าร้อยต้นจึ้งเดียว อันนี้ชื่อชมพูทวีปนะครับตอนนี้ก็กำลังฮิตแหละมันก็เลยราคาสูงเออเราก็เอามาเก็บเก็บไว้ก่อนก่อนที่มันจะสูงไปกว่านี้นะครับ อันนี้ยอดมงกุฎยอดมงกุฎติดด่างด้วยนะต้นเนี้ย นั่นใบด่างมันเหี่ยวไปละเนี่ยใบด่างมันหลุดไปละ ก็รอดูตอนโตว่ามันจะยังไงแต่มันโตเร็วอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ อ่ะก็มีแค่นี้แหละมีไม่เยอะแต่เดี๋ยวไว้ขยายให้มันเยอะๆไปกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามันจะขนาดโอ้ฟ้าร้องแต่พอมองมุมนี้แล้วมันก็เพลินดีนะครับ เพลินดีประดับบ้านได้นะครับบอนสีเลี้ยงง่ายอยู่นะ มันก็เลี้ยงง่ายอยู่นี่อันนี้บ้านสวนโอเคเนาะ
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับได้เวลาทำกับข้าวนะครับนี่จะมาดูก่อน <laughs> ก็มาเด็ดยอดนะครับแล้วก็ <coughs> เช็คว่า เผื่อติดใบตำแยมา <laughs> ถ้าใบตำแยก็จะกินไม่ได้ ผัดผักโขม นะครับวันนี้ผักโขมผัดไข่เป็นผักโขมไทยนะครับก็ไปเก็บมาจากในสวนสวนทุเรียนวันนี้ เจียวกระเทียม ไข่เหลือฟองเดียวแล้วด้วย <laughs> เนี่ยเหลือฟองเดียวไม่เป็นไร เอาแค่พอให้รู้ว่าแบบมีไข่ก็พอ <laughs> อืมหอม ผักโขมล้างสามน้ำนะครับก็ ใส่เกลือ ล้างสามน้ำ พอหอมเริ่มเหลืองๆนิดนึงเดี๋ยวค่อยใส่ อืม ตอนแรกคิดว่าได้นิดเดียวนะสรุปทำไปมาก็เยอะอยู่นะแต่เดี๋ยวมันก็หดครับ เดี๋ยวมันก็จะหด ที่อื่นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ว่าที่นี่เขาเรียกผักโขมผักโขมไทยนะมันจะเป็นก้านเล็กๆแต่ถ้ามันโดนปุ๋ยมันอาจจะเป็นต้นใหญ่ๆป่ะหรือมันหรือว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์กันกับที่เขาขายในตลาด แบบไหนเอ่ย น้ำมันหอยหมด น้ำมันหอยหมดไม่เป็นไรใส่แค่ ซอส กับน้ำตาลนิดหน่อย อันนี้ซอส โอเค ใส่ไปเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนี่มันหดแล้วทุกคน อืม อืม เติมน้ำปลานิดนึง ฟึบฟึบโอเคให้พอมีกลิ่นนะครับเมื่อกี้จะเป็นซอสไอ้นี่ซอสซีอิ๊วขาว อ่ะใส่ไข่ เดี๋ยวแกวกแกวกก่อนฟึบ ใส่ไข่ ใส่ไข่แป๊บ โอเคเดี๋ยวเพิ่งไปคนมันนะ ห้ามคนนะอยู่เฉยๆนะอย่ากวนนะ หืมควันขโมงเลย โอเคได้ เสร็จแล้วง่ายมากเป็นเมนูที่ง่ายมาก กินผักอยู่บ้านสวนกินผักแค่นี้แหละเดี๋ยวชิมก่อน ขอชิมก่อนแต่จริงๆไม่ต้องชิมก็ได้มั่นใจว่าอร่อย เค็มๆหวานๆ อืมแม่นมากไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอร่อยเลยตักข้าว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  ตักใส่จานนะจ๊ะ โหยข้าวร้อนๆนี่ถ้ามีหมูทอดนะโอ้โหคือดีอ่ะไม่เป็นไรเรามีน้ำพริก โอ้ยทุกคนเหลือนิดเดียว <laughs> เก็บมาได้กำหนึ่ง พอผัดปั๊บเหี่ยว เหี่ยวเหมือนคนดูนะ <laughs> ใครร้อนตัวไม่รู้ด้วยนะ เขียดเอ้ยกินข้าวมา เสร็จแล้วนะทุกคนนี่เรียบร้อยโยนกระทะทิ้งไปเลยเรียบร้อย นู่นกระทะอยู่นู่น <laughs> พรุ่งนี้ค่อยเก็บ